ปีนี้เล่นใหญ่จัดเต็มสุดๆสำหรับน็อตวิสรุตสามีของซุปตาตัวแม่ตัวมัมชมพู่อารยาเพราะปีนี้พ่อน็อตได้แจกของขวัญให้กับพนักงานในโรงงานสายไฟฟ้าของตัวเองบอกเลยว่าจุกมากเพราะของขวัญแต่ละชิ้นมูลค่าไม่ธรรมดาทั้ง iPad สมาร์ทวอทช์โทรศัพท์มือถือทองคำเงินสดเครื่องใช้ไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์จักรยานและอื่นๆอีกเพียบ โดย account TikTok บูบลีอีกได้โพสต์คลิปของขวัญที่เตรียมจะแจกให้กับพนักงานพร้อมเขียนข้อความว่า New Year Party 2025 สายไฟฟ้าวีนายวินิงเคเบอร์พ่อน็อต NOTTVISRUT งานนี้แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมทีมผู้บริหารมากมายที่เข้าใจหัวอกคนทำงานและดูแลพนักงานเป็นอย่างดี ซึ่งชาวเน็ตต่างพากันแห่เข้ามาคอมเมนต์อาทิโชคดีมีผู้บริหารที่เข้าใจหัวอกคนทำงานโอ้โหพ่อสุดยอดมากค่ะผู้บริหารที่เข้าใจคนทำงานพลงอตอนนี้มีกี่คนแล้วคะได้ทำงานบริษัทนี้ต้องงอรักษาตัวเองอยู่นานๆหายากมากในยุคนี้จะมีสักกี่โรงงานที่เข้าใจพนักงานแบบนี้ตัดมาที่โรงงานเราโบนัสนึกว่าเงินทอนวัดเดอร์นี่แหละที่พนักงานต้องการดีใจแทนพนักงานที่มีเจ้านายที่ดีดูแลพนักงานดีเยี่ยมเพื่อนทำอยู่ที่นี่โชคดีของเพื่อนมากๆโอ้โหโรงงานพ่อน็อตเลิศมากค่าและอื่นๆใน Entertain